ดีกันด้วยนะครับพบกันอีกแล้วกับผมแน็กนะครับก็วันนี้ครับผมก็จะมา cast เกมนะครับเกมอะไรหรือก็เกม ก้านกล้วยครับต่อสู้ก้านกล้วยนะครับ ผมมีคนเดียวก็ต้องเล่นคนเดียวนะก็ one player ไปนะ เราเป็นก้านกล้วยนะ หลักการง่ายๆครับถ้า เราจะเดินหน้าเนี่ยต้องกด D นะครับถ้าเราจะกระโดดก็กด W นะครับถ้าเราจะหมอบก็กด S ถ้าเราจะถอยหลังหรือ ป้องกันเนี่ยก็ก็กด A นะครับส่วน G H G H J นี่นะครับก็ ต่อสู้นะครับแบบ อะไรอะครับ แล้วก็ ใช้งาใช้งวงใช้ขาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็น T Y U ก็จะเป็นแบบท่าไม้ตายนะครับ T นี่ก็เป็นท่าไม้ตายเลเวลหนึ่งครับถ้า V ก็เลเวลสองครับก็ถ้า U ก็เลเวลสามนะครับ โอเค เราไปเลยดีกว่า ไป ว้าว้า นี่ครับ นี่ผมกด D ผมกด G นะครับ นี่คือกด H H H แล้ว J ล่ะ J ก็นี่ฮะ J ก็ อันนี้ครับเนี่ยก็ช้าง เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมจะกดเข้าไม้ตายเลเวลสามให้ดูครับ U นี่ครับมันก็จะเป็นงี้เออไม่ทัน เฮ้ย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  The Final Countdown เออ โปรของผมครับโปรของผมนะครับ มันจะไม่มีวันโอ้ย มาจัดการเราได้นะ เร็วสามปุ๊ชมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับของการกล้วยนะฮะเนี่ย เรียบร้อยเลยนะฮะเย่นะแล้วนะครับโอเค เออเออเออสะใจนะสะใจนะครับ เฮ้อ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  เล่นอีกนะครับเล่นอีกผมชอบนะครับผมชอบเกมนี้นะฮะ มันโคตรโคตรง่ายอะจริงๆมาไฟท์ เฮ้ย นี่โปรครับการโปรนะครับการโปรของเราครับผมเพิ่งพบเมื่อตะกี้เองนะครับการโปรของเรานะ โปรหมอบนะครับโปรหมอบ เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับมึนเลยนะครับ ตาแดงเราตาแดงเรามึนเลยนะ ตาแดงเรามึนเลยครับกระโดดช้างบ้าแหละว่ากระโดดได้โอ้โหโคตรจ้าบเลยอ่ะ อุ้ยช้าไปช้าไปครับช้าไปโอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไร ขุนศึก โอ้ไม่ได้แดกเฮ้ยอ่ะฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกไม่ได้แดกครับเออ โอ้ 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 โอ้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 อืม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 ไปไกล เอาเลยครับเอาเลย จอ จอเรียบร้อยแล้วอุ้ยกดผิดเอาเริ่มใหม่ก็ได้ครับ โอเคครับ มา แต่ผมจะกดข้ามไม้ตายเลเวลที่สองให้ดูนะครับโอเค ข้ามไม้ตายเลเวลที่สองนี่มันก็แค่เลเวลสองก็พอครับ โอเคครับข้ามไม้ตายเลเวลที่สอง ก็จะส่งพี่จิตลิศมาให้เรานะครับโอเค ถ้าไม้ตายเลเวลที่หนึ่งล่ะโอเคก็นี่ครับข้ามไม้ตายเลเวลที่หนึ่ง ข้ามไม้ตายเลเวลที่หนึ่งครับ เลเวลที่หนึ่งไปไกลๆไปไกลๆผมไม่ไหวแล้ว โอ้ย จะตายแล้วเลเวลที่หนึ่งเดี๋ยวแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเลเวลที่หนึ่งเรา ผมจะรอเลเวลที่สามเลยครับขาไม่ตายครับเลเวลที่สามเลยครับ เอ้ยไม่โดนโหโคตรจ้าบอะโคตรจ้าบเลยจะไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย เลเวลที่สาม ไม่ได้แดกเขาหรอกนั่นไง เออ อย่าใจเย็นครับใจเย็นโอ้ เออ อืม เออ โอ้ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นเออ โอเคมาเลยมาเออ เราเลยตายเลย <laughs> ตายเลยอะเอาใหม่นะเอาใหม่ โอเค โอเคมาเอาใหม่ครับเอาใหม่ โอเคนี่คือโปรของเราครับ นี่คือโปรของเรานะครับโอเค ผมจำไว้ครับหมอบแล้วก็กด G แล้วก็กด H นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับถ้าใคร ไม่มีคอมนะครับเล่นในโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับแบบสองคนหนึ่งคนนะครับ กูทนไม่ไหวแล้วไม่ได้แดกมาหรอกเฮ้ยได้แดกด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เตะบาทะลูกหน้า โอ้ยเออ เอ้ยเจาะเจาะเจาะ เดี๋ยวรออันนี้ดีกว่า เดี๋ยวรอเลเวลที่สามก่อนนะครับ โอ้ เฮ้ยจะจะไม่ได้แดกเขาหรอกกูว่าโอ้นั่นไงเฮ้ยอย่าพึ่งเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ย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 นี่คือเลเวลที่สองของตาแดงมันนะฮะ ไอไอลูกไฟเมื่อกี้นะเป็นเลเวลที่สองของตาแดงมันนะ น่ะ เลเวลที่สองตาแดงมันนะ นะทำไมไม่ได้แดกมันเลยวะ เจะเฮ้ยลูกเตะเอ้า ฟาดปากฟาดปากฟาดปากเรียบร้อยเสยปากเลยนะ โอเคครับผมจะให้ดูครับว่า ของ โน้ตบุ๊กเนี่ยถ้าจะเล่นสองคนทำไงครับนี่ครับของโน้ตบุ๊กครับ เล่นสองคนครับ ถ้าใครไม่รู้ก็มาดูของผมได้ครับนี่ครับโน้ตบุ๊กสตรีนี่ครับโอเค เนี่ย น่ะอย่างเงี้ยครับอย่างนี้เลย นะครับ แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงครับ โอเคนะครับ มาแล้ว โอเค โน้ตบุ๊กก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ผมก็ปล่อยไฟกันเลยนะครับ เอ้ย เดี๋ยว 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 นี่ครับ คือของ ของคอมนะครับ คอมมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าใครไม่รู้ก็ไปดูของผมได้ครับ ผมจะทำให้ดูใหม่ครั้งสุดท้ายครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โอเค มา เออ เออปูปูปูครับ ถ้าใครไม่รู้ก็เอาไปใช้ได้ครับ ปูครับ ไม่มีใครจัดการเราได้ครับ นอ ขนาดตาแดง โอ้ ไม่เป็นไร อันนั้นผมอ่อยให้ครับ อันนี้ผมจะไม่อ่อยก็ มัน มันไฟ โอ้ย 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 ไอ้เมื่อกี้มันมีสายฟ้าออกครับ เป็น เป็นคำไม้ตายเลเวลที่หนึ่งของตาแดงมันนะ โอเค เฮ้ย จัดการ ตาแดงมัน เตะสังหาร ลูกเตะสังหาร เออ เออ ไม่โดน โอ้ย โดนอีก โอ้ โอเคครับ โอเค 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 เราไม่ได้แดกมันหรอกนะ โอ้ย ได้แดกก็ ฝ่าเท้าคลิก โอเคครับ โอเคครับ ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้ากับเกม KhanKruay Battle นะครับ ก็ โอเคครับ ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ เย้ ชัยชนะคือของ KhanKruay บายครับ